บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
กว่าจะคืนดอกกุหลาบหมดเหนื่อยมาก แก ไม่ต้องเครียดน่ารักอย่างแกเดี๋ยวก็มีผู้ชายดอกกุหลาบมาให้
ไปงานกับผมนะครับ
อุ้ย
รู้ไหมครับว่า คุณเนี่ยหน้าเหมือนนางเอกการ์ตูนญี่ปุ่นที่ผมชอบอ่านเลยครับ
ไปไกลอ้วน น้องเขาไม่ไปแกเว้ย เขาจะไปคนหล่อๆอย่างข้า ใช่ไหมครับ
โอ้ตาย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 
แหม เลือกไม่ถูกเลยนะคะ ขอโทษนะคะ พอดีว่ามีคนให้ดอกไม้แล้วอะค่ะ
ไม่เอาแน่นะ ขอที่หลังพี่ไม่ให้แล้วนะ
เดินทางกลับดีๆนะคะ โชคดีนะคะ ระวังสะดุดโต๊ะนะคะ บ๊ายบาย โอ๊ยไม่ต้องแย่งกันนะคะทุกคนอ่ะทีละคนค่ะ
ไปงานกับพี่นะครับ น้องโดนัท
คือว่า คงเราไปไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงอ้อล้อขอโทษด้วยนะคะ
พอกันที พวกเราอ่ะมันเป็นผู้หญิงยุคสมาร์ทโฟนยุคไฮเทคทำไมต้องรอให้ผู้ชายมาเลือกด้วยเนี่ย ไม่ได้ละฉันต้องจัดการเรื่องนี้ฉันจะต้องไปเปลี่ยนกฎให้เข้างานได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ชายมาควง ไป เราไปจัดการหาพวกจัดงานนี้กันไปลุก
แป๊บแล้วข้าวยังไม่กินเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกินไปแล้วไปเร็ว
40 บาทเลยนะ
เดินเร็วๆเราอ่ะมันเป็นผู้หญิงยุคสมาร์ทโฟนนะเว้ยแกไม่มีทางที่จะต้องมารอผู้ชายเด็ดขาดข้าว
มา น้อง พี่ จะมีอะไร
หยุดพูดดีกว่าครับเดี๋ยวจะมาตายร้านผมอ่ะ
คือหนูจะมาหาพี่ก็เพราะว่า
โรคหอบนะครับ
คือนี่พี่เป็นกี่โรคกันแน่คะเนี่ย
โอ้ไม่เยอะครับแค่ปวดหัวตัวร้อนนอนเป็นไข้หายใจแล้วเพลียโดนแดดเลียแล้วหน้ามืดท้องอืดเวลากินข้าวเดินยาวๆแล้วก็เป็นเกาครับ
พี่ครับ
ครับ
พอเถอะครับผมฟังแล้วผมจะป่วยตามนะครับเนี่ย
แต่ว่าโรคที่หนักที่สุดก็คือโรคหอบครับ จะเป็นเอามากนิดนึงพอเวลามันตื่นเต้นหรือสะเทือนใจมากๆนะครับอาการมันจะกำเริบ ว่าแต่น้องมาหาพี่มีอะไรเหรอครับ
อ๋อคือหนูจะมาบอกพี่ว่า บอกว่าเย็นนี้เจอกัน4 โมงเย็นค่ะ
ดีจังเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ
พี่กันคะ
ครับ
เรามีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
เราจะคุยว่า พี่กันเตรียมงานเหนื่อยไหมคะ
โอ้ยไม่ใช่เรื่องนั้น พี่กันคะ
ครับ
คือเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนกฎงานศุกร์เลิกโสด ให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายเลือกผู้ชายเองได้
เอ้าทำไมอะครับ
ก็ดูผู้ชายที่เอาดอกกุหลาบมาให้ปิ๊กกี้คะแต่ละคนนะ
เฮ้ยไม่ใช่ คือว่าอย่างนี้ค่ะ คือผู้หญิงยุคดิจิตอลทีวีเนี่ยมันก็เท่าเทียมกับผู้ชายถ้าผู้ชายเลือกได้ผู้หญิงก็เลือกได้
พี่ว่าพี่ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับพี่ว่าน้องปิกกี้เนี่ยน่าจะไปถามพวกอาจารย์เขานะครับแต่ว่ากฎนี้มันก็มีมานานตั้งหลายรุ่นแล้วนะครับก็ไม่เห็นมีใครมีปัญหาเลยครับ
นั่นดิทำไมแกเรื่องมากเงี้ย
ใช่สิแกได้ดอกกุหลาบเยอะนี่อ๋อเหรอ
นี่น้องโดนัทได้ดอกกุหลาบเยอะเลยเหรอครับ
<laughs> นิดหน่อยเองค่ะแต่ ก็เอาไปคืนเขาหมดแล้วอะค่ะเพราะว่าอยากจะโฟกัสเรื่องเรียนมากกว่า แต่ว่า พี่การให้ดอกกุหลาบใครไปหรือยังคะ
อ๋อ ยังเลยอะครับ ต้องเรียกว่าพี่ให้ไม่ได้มากกว่าครับ
ทำไมอะคะ
พอดี คืนนี้พี่ติดธุระนิดนึงอะครับ ก็เลยคงไม่ได้จะอยู่ร่วมงานนะครับ เนี่ยพี่เองก็เสียดายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามันเลื่อนไปสักอีกหนึ่งวันก็น่าจะดี เฮ้ย เดี๋ยวยังไงพี่ขอตัวไปจัดงานก่อนนะครับ
ต้องไปคุยกับอาจารย์ ต้องไปเจรจากับอาจารย์
ปิ๊กกี้
อะไรอะไรอีกแล้ว
เราจะไม่ได้แค่เปลี่ยนกฎ แต่เราจะเลื่อนงานเป็น1 วัน
อ่ะ ที่แกว่าฉันหมูไม่ใช่หรอ โอเคแล้วน่ะ
โอเค
ตัวร้อนไหมน่ะ
ทำไมนายถึงไม่เอาดอกไม้ให้ฉันฮะฉันไม่ดียังไง
คือก่อนอื่นเลยนะครับคือเราไม่รู้จักกันนะครับ
ฉันชื่อก๊อฟรู้จักกันละทีเนี้ยก็เอาดอกไม้มาได้ละ
<laughs> แล้วอีกอย่างนึงครับเวลาจะให้ดอกไม้ใครเนี่ยมันต้องชอบเขาก่อนแล้วผมอ่ะชอบผู้หญิงหวานๆแบ๊วๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วฉันไม่แบ๊วยังไง
ผมว่า น่าจะเป็นตรงนี้ครับ <laughs> เอางี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปหาผู้หญิงหวานๆแบ๊วๆทางนู้นต่อนะครับ
โถโถโถ นี่ ถ้าอยากให้มีคนให้ดอกไม้เนี่ยนะจ้างฉันก็ได้ฉันน่ะคิดไม่แพง
ใครคุยด้วย
เฮ้ยแกอยู่นี่เอง แกฉันมีเรื่องจะปรึกษา
ไม่ต้องฉันรู้ว่าแกยังไม่ได้เอาดอกไม้เนี่ยไปคืนไอ้ขี้โลกนั้นใช่ไหม
ฮะแกรู้ได้ไงอะ
นี่ไงเต็มตาเลย
เออแกแต่ว่าทำไงดีอะฉันไม่อยากไปงานกับเขาอะเกิดเขาไปงานกับฉันแล้วตายขึ้นมาทำไงอะ
ไม่ยากหรอกแกก็จองวัดไง
จองวัดเลยเหรอ
เออ
จองวัด
เฮ้ย ที่คนที่มันอยากได้ดอกไม้เนี่ยนะกลับไม่ได้ โลกเนี่ยมันอยู่ยากจริง
จ้ะ
จัดต่อดีกว่านะ
ใช่
ฮะ
ฉันว่าฉันมีวิธีแก้ปัญหาให้แกละ
เรื่องจองวัดอะเหรอ
ไม่ใช่
แล้วช่วยไงอะ เอาทำไม ฮะ
ช่วงเกรดกรุ๊ปเลือดฝ้ายสาวกรุ๊ป A เป็นคนขี้เกรงใจ เลยปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่ง จนบางทีก็ทำให้ตัวเองลำบากใจโดยไม่รู้ตัว ปิกกี้ สาวกรุ๊ป B เป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วต้องได้ ถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการก็จะไม่เอาอะไรเลย แล้วรอจนกว่าจะได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้จริง ๆ
หนูขอยกเลิกงานศุกร์เลิกโสดค่ะ พวกเราเป็นสาวยุคใหม่ที่ไม่ต้องการให้ผู้ชายมาเลือก เราต้องเป็นฝ่ายเลือกเอง ใช่ไหม ใช่ ทุกคน ผู้หญิงคนนั้นกำลังรับดอกไม้จากผู้ชาย